การเดินทางไปพบคุณเฉลิมอยู่บำรุงของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารไม่ใช่ปรากฏการณ์ปกติครับมองทั่วไปบอกว่าหัวหน้าพรรคไปพบคุณเฉลิมเด็กไปพบผู้ใหญ่
ก็ไม่น่าเกลียด
นี่มองปกตินะแต่มองในมิติทางการเมืองกำลังบ่งบอกเรื่องหนึ่งว่าพรรคเพื่อไทยกำลังอาศัยมือเก๋าและบ้านใหญ่มาผนึกกำลังกับคนรุ่นใหม่
ใช่ไหม
แน่นอนเลยครับ
การผสมผสานที่ลงตัว บ้านใหญ่ก็จำเป็น กระแสก็ต้องการนโยบายที่โดนที่เป็นประชานิยมหลักๆของเพื่อไทยแบบดั้งเดิมไทยรักไทยเนี่ยก็ต้องเคลื่อน
ถูก
สามเสาหลักเนี่ย ถ้าจะชัยชนะในการเลือกตั้งข้างหน้าต้องทำพร้อมๆกันแต่ที่ผ่านมาต้องถามว่าระบบบ้านใหญ่ของ เพื่อไทยเนี่ยถูกซอกกร่อนไปเยอะนะถูกพรรคอะไร ซอกไปไหมก็พรรคภูมิใจไทย
ถูก พรรคภูมิใจไทยสอยไปกลุ่มหนึ่ง
พลังประชารัฐ พลังประชารัฐไปดูโครงสร้างของก๊วนต่างๆในพลังประชารัฐคือบ้านใหญ่เดิมของเพื่อไทยทั้งนั้น เพราะฉะนั้นทฤษฎีการดูดบ้านใหญ่กลับมาเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของชัยชนะครั้งนี้เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่จะเห็นคุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเนี่ยไปเจอลุงเหลิมเพราะก่อนหน้านั้นลุงเหลิมเป็นไง
ถู ก โอ้ลุงเหลิมออกโอ้โหอารวาส
ทั้งลุงทั้งลูก
โอ้โหเต็มที่
ใช่ไหมไม่สนใจ
เต็มที่
แต่ตอนนั้นปลุกประกาศชัดว่าตัดหางกันเลยนะตัดขาดเลยนะ
ลุงเหลิมแกเป็นคนมีฤทธิ์มีเดช และมีลีลา
เพราะตอนเขาบอกตอนจัดตั้งรัฐบาลน่ะ
อยาก
ลุงเหลิมเนี่ยก็วาดหวังเหมือนกันว่าจะได้ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีคุมอะไรไหมคุมปราบยาเสพติด
เคยทำมาแล้ว
ก็ไง
พี่วันบอกว่าไอ้คุณพ่อเนี่ยมีผลงานในการปราบปรามยาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรมนะ
ก็รัฐบาลเศรษฐาทวีสินก็อยากได้เป็นรองนายกปราบยาเสพติดไง แต่หลายๆคนบอกลุงเดี๋ยวให้เด็กๆหลานๆทำนะ
<laughs>
เลยผลออกมาแบบนี้
หาว่าลุงเหลิมแก่แล้วลุงเหลิมไม่แก่ครับ
ครับ
ลุงเหลิมยังไม่แก่ลุงเหลิมบอกว่ายังมีความจำดี
เพราะแล้วก็หลังจากนี้คุณภูมิธรรมรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะเป็นเสาหลักๆของเพื่อไทยก็จะพบ ลุงเหลิมด้วยนะ
นี่คุณภูมิธรรมเนี่ยประกาศมาตั้งแต่ต้นหลังจาก
ตอนนั้นที่
ร้อยเอกเฉลิมอยู่บำรุงอารวาส
เดือดกันมา ตัดขาด
ตัดขาด เยื่อใยไม่มีไมตรีกับทักษิณอีกแล้ว
บอกว่าจะไปพบแต่ถึงตอนนั้นยังไม่ไปนะ
ยังไม่ไปช้าไปแล้วลุง
แต่นี่ละ
ช้าไปแล้วลุงภูมิธรรม
อุ๊งอิ๊งไปก่อน
อุ้งอิงไปก่อนแล้ว
แต่ยังไงแล้วแต่วันนี้ท่านรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่า จะไปพบ ลุงเหลิมด้วยครับ
จะไปพบด้วย
ฟังไหมฟังไหมครับ
ไปฟังคุณภูมิธรรมครับ
ท่านเฉลิมก็เป็นท่านหนึ่งที่ช่วงนั้นป่วยนะครับ ก็ไม่ได้เข้าร่วมประชุมคุณนิ้งก็ไปเยี่ยมนะครับ แล้วก็ไปขอคำแนะนำนะครับ ซึ่งก็ บรรยากาศดีครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าท่านเฉลิมก็เป็นผู้ใหญ่ที่พวกเราเคารพนับถืออยู่แล้วคุณยิ่งไปก็ถือว่าท่านก็ได้ทำหน้าที่ของหัวหน้าพรรคซึ่ง น้อมรับฟังความคิดของคนทุกส่วนอยู่แล้ว ไม่ต้องเคลียร์ใจครับความไม่พอใจอะไรกันหรือความเห็นแตกต่างเนี่ยเป็นเรื่องปกติในสังคมนะครับวันเวลาที่ผ่านไปมันก็เคลียร์ได้เข้าใจได้นะครับ ผมเองผมก็คิดว่าหลังจากผมหายยุ่งแล้วผมก็จะไปกราบท่านเหมือนกัน
คุณภูมิธรรมไปนี่คือตัวแทนใคร
คุณภูมิธรรมไปเนี่ยคุณภูมิธรรมเป็นผู้ใหญ่เพราะคุณภูมิธรรมเนี่ยสมัยเดิมนะคุมพรรค
ผู้จัดการรัฐบาล
แกบอกแกไม่เคยจัดการ <laughs> แกทำหน้าที่ประสานเพราะมีคนจัดการอยู่ <laughs>
เพราะฉะนั้นอันนี้คือบ้านใหญ่ฝั่งธนนะบ้านใหญ่ฝั่งธนกลุ่มแรกที่ต้องดึงเข้ามาเพื่อไทยถ้าดูแบบนี้ บ้านใหญ่อยู่บำรุง เพื่อไทยเอาอยู่แล้ว บ้านใหญ่แถวสระแก้วโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคล่าสุดเนี่ย บอกชัดว่าเราต้องซีเรียสเพราะฉะนั้น เทียนทองที่กระจัดกระจายอยู่สองพรรค การมาของเลขาธิการพรรคคนใหม่เพื่อที่จะ หลอมรวม เทียนทองที่อยู่พลังประชารัฐกับเพื่อไทยให้เป็นเนื้อเดียวกันคือมันสะท้อนเลยนะครั้งนี้คือเขาตั้ง เลขาธิการพรรคเนี่ยเทียนทองเนี่ยนะตระกูลเทียนทอง
ใช่ แล้ว
มันบอกได้ว่าครั้งหน้าผมว่าที่อยู่พลังประชารัฐอยู่ที่นี่แน่
แล้วมันทำให้พลังประชารัฐสะเทือน
สะเทือนดิ
สะเทือนดิ
สัญญาณชัดเจนสัญญาณแบบนี้ชัดมาก
นี่เจ๊ขวัญเรือน
เจ๊ขวัญเรือน
เขาเรียกซ้อใหญ่แม่ใหญ่แม่ใหญ่ขวัญเรือน นะ
ตรีนุช
ตรีนุชเทียนทอง แล้วก็ อีกคนหนึ่งอยู่ที่นั่นเทียนทองเหมือนกัน
คือเทียนทองที่เนี่ยมี4คนแต่อยู่2พรรค
ใช่ ใช่ คุณดูนะพี่วีเดิมทีแตกออกไปรอบนี้แล้วรอบหน้าถ้าสรวงมา
ครับ
บอกได้เลย come back home
ลุงอยู่บำรุงเอาอยู่ เทียนทองกำลังดำเนินการทิศทางเป็นแบบนั้น ยังมีบ้านใหญ่ตรงไหนอีกที่คิดว่าไม่ใช่บ้านใหญ่เดิมที่อยู่ในเพื่อไทยแล้วก็อยู่ในเป้าหมายที่ เพื่อไทยต้องดูดกลับมาที่
อ้าว คุณเชื่อผมไหม หลังจากนี้พี่วีจะเห็นการเดินเกมของอุ๊งอิ๊ง บ้านใหญ่ของเพื่อไทยอ่ะ ตอนนี้
ที่
สมัยเดิมเนี่ยเพื่อไทยดึงทุกอนูเข้ามาอยู่ที่นี่
ก็ควบรวมกิจการไง
สมัยเดิมสระแก้วปราจีนบุรีนี่เป็นหนึ่ง ตอนนี้ สระแก้วปราจีนแตกนะ ต่อมาพี่วีปทุมธานีเนี่ย เป็นหนึ่ง
ใช่ไหม
ตอนนี้แตก
ก็ต้องกลับมา
เพราะใครรู้ป่ะ
ครับ
พี่วีจำได้ไหม มีวันนี้เพราะพี่ให้
มีแต่ให้เพราะพี่ให้ใช่ มีวันนี้เพราะพี่ให้
ตอนนี้แตกเพราะ
ครับ
คุณคิดว่าจะกลับมาไหม
ก็เป็นได้นะเพราะตัวจริงกลับมาแล้วไง
ใช่
ตัวจริงกลับมาจากต่างประเทศแล้วไง
รอบนี้คนที่หนาวสถานอยู่ไม่ใช่ใครหรอกครับ
ครับ ครับ
คือภูมิใจไทยครับ
ที่นั่นไหนเขียนนั้นนะ
ใช่
อ่ะ
อันนี้ปทุมธานี
นครปฐมอ่ะ
นครปฐมแน่นอนครับ แน่นอนครับ
ครับ
แน่ยิ่งกว่าแช่แป้ง
อ่ะแน่ในก่อนแม่
เอ้าผมห่วงที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหน
ราชบุรี
ราชบุรีก็กระจายนะ เริ่มดีก็จะกระจายนะ มีตอนนี้สสมีเฮ้ย
ภูมิใจไทย
ภูมิใจก็มีประชาธิปัตย์มีไหม
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติใจรวมไทยสร้างชาติ
แต่รอบหน้าผมว่า
ดึงกลับอ่ะ
ถูกดึงกลับ
เพชรบูรณ์ล่ะเพชรบูรณ์ต้องบอกว่าหมอสันเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ไม่ใช่สัญญกรรมนะหมอสันติเนี่ย <laughs> หมอสันติเนี่ย ถือว่าสุดยอดมากครับ ไม่รู้ว่าใช้กำลังไงคือเนี่ยพี่โอพูดตลอดเวลาพูดถึงเพชรบูรณ์ก็มี3ตระกูลหลักๆแต่ว่าในการเลือกตั้ง
โอ้ กวาดมาทุ กเขตอ่ะ
2-3 สมัยที่ผ่านมาเขารวมกันแล้วก็ส่งตัวแทนให้หมอสันติเนี่ยดำเนินการแล้วก็กวาดมาได้นะพลังประชารัฐเนี่ย6ที่นั่ง6นะ
ยกแผง
ยกแผงทั้งหมด
สามตระกูลหนึ่ง
ตระกูลเลย
ตระกูลพร้อมพัฒน์
สันติพร้อมพัฒน์
สองตระกูลพัวช่วย
ผู้ช่วย
สามตระกูลทองใจสด
ทองใจสด
ทุกคนมาเป็นหนึ่งมัดรวมมันอยู่เป็นข้าวต้มมัดนึง
เพราะเมื่อก่อนเวลาเลือกตั้งการเมืองระดับชาตินี่เขาตกแข่งกันหนักแต่ครั้งนี้ก็ฝึกผนึกกันมากนะเลยไม่แปลก
เข้าไม่ได้แล้วคนอื่น
ที่หมอสันเนี่ยกวาดได้ทั้งหมดยกจังหวัดแต่ครั้งหน้าเป็นไงล่ะ
แต่ตอนนี้ ไม่รู้เพราะว่าตอนนี้หมอสันคือคนคนเดียวในพลังประชารัฐนะที่ต้องไปกินข้าวกับลุงป้อมเช้าเที่ยงเย็นอยู่นะ
เพราะนั้นการมาไม่มาของบ้านใหญ่เพชรบูรณ์เนี่ยนะ
ไม่รู้
คุณสันติเนี่ยก็ต้องดูที่ท่าทีของลุงป้อมด้วยว่า ถึงการเลือกตั้งข้างหน้าลุงป้อมจะกำหนดตัวเองทิศทางการเมืองตัวเองยังไงอนาคตทางการเมืองยังไง
ผมเชื่อว่าเพื่อไทยเนี่ยกำลังคิดอยู่เรื่องหนึ่ง
ครับ
รอบที่แล้วเนี่ยพลาด ในการจัดการ แต่รอบหน้าต้องไม่พลาดและถ้าไม่พลาดมันมีทางเดียวครับ
ใช่ไหม ครับ
หนึ่ง คือเอาเจ้าถิ่นตัวจริงเสียงจริงที่ชาวบ้าน ที่ดูแลชาวบ้านมาลงเลือกตั้งให้ได้
ใช่ไหม
และนั่นหมายถึงการเข้าไปดูแลบ้านใหญ่ คุณเชื่อเถอะรอบนี้เขาตอบแทนคุณเกรียงกัลปตินันน่ะเพราะบ้านใหญ่อุบล
บ้านใหญ่อุบลไงเป็นถึงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
พี่วีดู
ใช่
มอบหมายให้คุณมนพร
นั่นน่ะมนพรแล้วก็คุณชัยยาพรหมมาด้วยไหม
เห็นไหม ชัยยาเนี่ยอุดร
อุดรเนี่ย
รอบต่อไปคุณเชื่อผมเถอะอุดรน่ะขาวขำมันจะกลับมา เห็นนะ
อีกจังหวัดนะ
คุณดูนะ มนพรนี่ นครพนมเห็นไหมมอบให้
นครพนม ครับ
เก้าอี้รัฐมนตรีเพราะฉะนั้นการดึง บ้านใหญ่เข้ามาเติมศักยภาพ
ครับ
จะเติมพลังให้อุ๊งอิ๊ง เพราะรอบนี้เดิมพันของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
เป็นเดิมพันที่แพ้ไม่ได้ครับ เพราะมันแปลงกายมาเป็นรัฐบาลแห่งชาติ
วันในการประชุม พรรคเพื่อไทยเนี่ยที่ปากช่องโคราชเนี่ยต้องดูว่ายุทธการต่างๆยุทธศาสตร์วิธีการต่างๆในการเคลื่อนจะเป็นยังไงแต่อย่างที่บอกคือหัวใจสำคัญของการชัยชนะครั้งหน้าเนี่ยบ้านใหญ่มีความจำเป็นเพราะฉะนั้นเขาจะขันน็อตตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจับตาการประชุมพรรคเพื่อไทยกับยุทธศาสตร์การดึงบ้านใหญ่
ครับ
กลับมาอยู่เพื่อไทยโดยเฉพาะบ้านใหญ่ที่อยู่ตามพรรคต่างๆทั้งภูมิใจไทยและพลังประชารัฐ